โอ้ไปไงเราเนี่ย ที่ไหนไปไหนอะ ไประยองเหรอ มันต้องไปเป็นช่วงๆอ่ะ
เอ้ย หมาสองตัว ต้องอุ้มมันไปด้วยใช่ไหม
ต้องไปอะค่ะสงสารเขาอะ
เออทิ้งไว้ไม่ได้หรอกสงสาร
ไม่มีกรงเหรอ
ตัวเงินตัวทองเข้าบ้านด้วยอะ
ไม่แล้วมีกรงไหม
อืม
ไม่มี ถ้าเกิดทิ้งเอาไว้ต้องโดนเป็นอาหารตัวเงินตัวทองแน่เลย
อืม
เอาไปฝากศูนย์ก็ไม่ดีเหรอ
อยู่ที่ไหนอะคะ
เออศูนย์เดี๋ยวนะ ศูนย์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 ในกรุงเทพมีเป็นศูนย์ใหญ่เลยที่การประปานครหลวงอ่ะ เขารับไปเป็นหมื่นๆตัวเลยแล้วเขาดูแลให้อย่างดีเลย
ตัวหมาร้องไห้
ถ้าเราไประยองด้วยมันจะลำบากไง
นั่นน่ะเอาจะขึ้นรถขึ้นลาไปยังไงเนี่ยประเด็นคือตรงนั้น
เออ เราตัดสินใจยอมเสียเวลาไปศูนย์ก่อนก็ได้แล้วก็พักที่ศูนย์ก่อนก็ได้คืนหนึ่ง
เว้นเว้นแต่ว่าถ้าไม่ไป เว้นเว้นถ้าไม่ไปนะไปศูนย์ราชบุรีที่เขาอพยพอ่ะอันนั้นน่ะหมาเหมิกเอาไปหมดเออ
อ่า เขาดูแลให้อย่างดีทั้งหมาทั้งแมว
บุรีเหรอคะ
อืมที่ราชบุรี
หรือไม่ก็ราชบุรี
เขาใช้รีสอร์ทอ่ะ
อ่าอ่า
ทั้งหมดอ่ะเป็นศูนย์เลย
ที่มีเบอร์โทรมี
อืมเอ่อติดต่อทหารแถวนี้มันมีศูนย์